ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขายบ้าน หนึ่งร้อย ล้าน เมฆ วินัยประกาศขายบ้านหรูในพัทยา หนึ่งร้อย ล้าน เมฆ วินัยไกรบุตรประกาศขายบ้านหรูในพัทยา จังหวัดชลบุรี ราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท เนื้อที่ หนึ่งไร่ครึ่ง เป็นของพ่อบุญธรรม ชาวเยอรมัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปแล้วสักพักใหญ่เพื่อไปรักษาตัว ซึ่งในวันที่ สิบ ตุลาคม หกห้า เมฆ วินัยไกรบุตร ดารานักแสดงชื่อดัง ได้โพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก ประกาศขายบ้านหรูในพัทยา จังหวัดชลบุรี ราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท เนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ครึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของพ่อบุญธรรม ชาวเยอรมัน โดยเมฆ วินัยระบุว่า ผมมีบ้านที่พัทยา เป็นบ้านพ่อบุญธรรม อยู่ในซอยพระตำหนักซอยห้า พื้นที่ประมาณไร่ครึ่ง เป็นบ้านโครงสร้างแบบเยอรมัน ขายในราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท พร้อมที่ดิน ใครสนใจทักมาได้ ห่างจากพระตำหนักประมาณ หนึ่งร้อย เมตร โครงสร้างดีมาก มีสระว่ายน้ำ มีห้องนอน แปด ห้อง ห้องน้ำ สิบสาม ห้อง จอดรถได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คัน ใครสนใจทักมาได้ จากนั้นเมฆ วินัยได้พาเดินดูภายในบ้าน ซึ่งตกแต่งอย่างดี และสวยงาม สะอาดสะอ้าน ก่อนจะไปดูด้านนอก ซึ่งเป็นที่จอดรถและสระว่ายน้ำ ส่วนตัวบ้านนั้นเป็นสีขาว บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ